เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมในเกม Shadow Corridor นะครับ หลังจากที่ผมเล่นเกมนี้จบไปเมื่อประมาณปีที่แล้วนะครับ ก็เกมนี้ก็มีการอัปเดตมามากมายนะครับ ก็คือเอออยากจะมาลองเล่นอีกสักครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเกมนี้มีความทรงจำที่ดี มีความตื่นเต้นแล้วก็มีความลุ้นระทึกนะครับ เข้าเกมเลยครับ โอเคครับ เราจะเล่นตอนแรกนะครับ Early Way นะครับ ตอกซอย โอเคครับ ซึ่งผมเล่นโนวิดมาตลอดนะ อันนี้ผมจะเล่นโหมด Challenger บ้างนะ ดูซิว่ามันจะยากขึ้นไหม โอเคครับ มาแล้วครับ บทที่หนึ่ง ตอกซอย ฤดูร้อนวันหนึ่ง ในช่วงพระอาทิตย์ตกดิน ฉันได้หยุดกระทันหันที่ทางเข้าตอกซอยแปลกๆ ซึ่งวันนี้เป็นวันที่ร้อนชื้นหลังจากที่ฝนตกอย่างกระทันหัน ลมเย็นๆได้พัดมาจากซอยนะปริศนานั้นทันใดนั้นฉันก็นึกถึงความทรงจำวัยเด็กกระตุ้นจิตวิญญาณแห่งการผจญภัยภายในจิตใจของฉัน ฉันจึงก้าวเข้าไปในตอกซอยประมาณนี้นะครับ โอ้โหเกมนี้มันมืดมากเลยอะดูดิ นี่ขนาดใช้ไฟฉายนะเนี่ย คือทางข้างหลังเราเดินกลับไปไม่ได้นะ โอ้โห มืดอะ ทำไมมันมืดขนาดนี้ เกมก็ยังมีความมืดมืดหม่นหม่นเหมือนเดิมนะครับ ดูซิตอกซอยนี่บรรยากาศไม่น่าไว้ใจเลย โอเคครับ เราก็รีบวิ่งไป ไปดูข้างหน้ามีอะไร เสียงนกเสียงกา ไปต่อครับ ไปต่อ กด อ่า ก้ม ถูกแล้ว ถูกแล้ว ก้ม ก้มเสร็จปุ๊บ โอ้โห ลง ลงแล้วเสียงดังเลย โอเค ตรงนี้ต้องก้มตลอดนะ ถ้าเราลุกขึ้น เจ้าของบ้านจะรู้ตัวนะครับ จะทำให้การลอบเร้นของเราล้มเหลว จะแสดงให้ดูรอบหนึ่ง นี่ไง <laughs> เท้าเอวมาเลย โอเคครับ เอาใหม่ เอาใหม่ อันนี้แสดงให้ดูนะ อันนี้ก็เรียกว่าการย่องเบาครับ ก้มต่ำแล้วค่อยๆคลานครับ ผีบางตัวนี่มันจะได้ยินเสียงเท้านะ ก็คือเราต้องก้มต่ำนะครับ เปิดได้แล้ว ไปไหนต่อเอ่ย ซ้ายขวาว่ะ คือบรรยากาศตรงนี้มันก็ยังมืดเหมือนเดิมนะ ไม่มีเปลี่ยนเลย เฮ้ย อะไรวะ เสียงปิดประตูซะดังเลยดูดิ คือเรากลับไปไม่ได้แล้ว เหมือน stamina มันมากขึ้นแล้วป่ะนะ หรือว่าผมคิดไปเอง น่าคิดไปเองมากกว่า ซอยนี้ ซอยเปี่ยวครับ ดูดิ ไม่มีใครอยู่สักคนเลย ไฟฉาไฟแช็กก็แค่รอบๆตัวนะ คือไม่ได้สว่างจ้าหรืออะไร ไปครับ ไปต่อ อะไรอะ แมว แมวจ๋า แมวไปไหน อันนี้ภาพประกาศคนหายนะครับ โอเคครับ เมื่อเราเดินมาถึงตรงนี้เราก็จะพบป้ายประกาศคนหายนะครับ ซึ่งบุคคลนั้นก็คือ นางสาวยูนะ โอยากินะครับ อายุ สิบหก ปี อันนี้เขาก็เล่าว่าในช่วงตอนเย็นของวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมนะครับ เวลาก็ประมาณ ห้าโมงเย็น ซึ่งคุณยูนะ อาโอยากิไปซื้อของ แล้วเขาก็ไม่ได้กลับ บ้านนะครับ หากว่าคุณมีข้อมูลเกี่ยวกับ ที่อยู่ของเธอ คุณมีข้อมูลเกี่ยวกับตัวเธอโปรด ติดต่อเจ้าหน้าที่ตามหมายเลขที่ให้ไว้นะครับ บ้านนี้ก็จะมีเหตุการณ์แปลกๆนะ เหตุการณ์คนหายไปบ้าง จนชาวบ้านเชื่อว่ามีปีศาจมาจับ ตัวเธอไปนะครับ โอเค อันนี้เราหันหลังได้นะ ตรงนี้ไปไหนต่อเอ่ย มันมืดจริงๆ ตรงนี้ตันแล้วใช่ไหม เรามาผิดทางเหรอ ไม่ผิดนะ ไปไหนต่อ ไปทางซ้ายนี่ใช่ไหม อะไรอ่ะ ประทัดเหรอ เก็บไว้หมด โอเคครับ จำได้ละ เราต้องใช้ประทัดล่อนกนะครับ นี่ไง มีนกมาเกาะ ดูเหมือนว่าจะมีนกคาบกุญแจอยู่นะครับ ให้เราใช้ประทัดเพื่อให้นกตกใจนะครับ ให้ผมงงกดปุ่มอะไรวะ แป๊บหนึ่งนะ ศึกษาปุ่มก่อน โอเคได้แล้วครับ เราก็กดประทัดเลย ไป ดังดิ นี่ไปแล้วครับ นกทิ้งกุญแจไว้ เราก็เก็บกุญแจมาครับ โอเคใช้กุญแจ น้อย ไปได้ ประทัดก็ดังอยู่อย่างนั้นนะครับ ประทัดอะไรก็ไม่รู้ครับ ยี่ห้อไหน ไปต่อครับ ไปต่อ อ๋ออันนี้มันมืดเหลือเกิน เฮ้ย แมว แมวเมียว แมวเงา เมียวเมียว เข้าไปแล้วครับ อุโมงค์ อุโมงค์แห่งนี้ เมื่อเข้าไปแล้วจะกลับออกมาไม่ได้นะครับ ได้แต่ถอนหายใจเลย การผจญภัยของผมได้เริ่มขึ้นแล้วครับ เอ๊ะ ตรงนี้มันมีอะไรกั้น จำได้ว่าไม่มีประตูเนี่ยตรงนี้ ตอนที่เล่นครั้งแรกนะ อุโมงค์ฮิรุนะ ชัดเลยครับ อุโมงค์ฮิรุนะ ไปเลยครับ เราต้องเจอทางตันแน่ๆเลย โดนบ้ามาอีกที่หนึ่งแล้ว โอ้ ทางตัน พอเราหันกลับไปมันจะเป็นอีกที่หนึ่งนะครับ บรรยากาศเริ่มไม่ดีละ ไม่ดีอย่างมากเลย ไปครับไป เราจะต้องผ่านอุปสรรคครั้งนี้ไปให้ได้ไปครับ นี่ไง ไปโผล่โลก ไปโผล่ดินแดนอื่นนะครับ มืดมากมองอะไรไม่เห็น สมแล้วที่เป็น Shadow Corridor ครับ เสียงแมว ยังมีภาพ flashback ผมได้จำได้ แมวเป็นไร เหมือนจะโดนทำร้ายนะครับ นี่ไงภาพ flashback ไม่รู้ว่าเป็นความทรงจำของเราหรือว่าความทรงจำของคนอื่นนะ ใครเอ่ยเนี่ย ทุกคนกำลังทำอะไรกัน จะเกิดการระเบิดหรือเปล่า ต้องไปตามทางนี้สินะ ไปแล้วครับ นี่เราอยู่ที่น้ำตกหรือเปล่า มืดมาก ไปครับ ไปรำลึกความหลังกัน ไปไปไป ตอนนี้ก็มีแต่เสียงจักจั่นร้องนะครับ เกมนี้มันเล่นกับความกลัวด้วยบรรยากาศนะ แล้วก็เสียงดนตรี ต้องบอกเลยว่าหลอนมาก มีดอกไม้แดงอีก นี่ไงเรามาถึงศาลเจ้าแล้ว ตามหลังเรามาไหม กดสเปซเพื่อเช็คด้านหลังได้นะครับ เกมมันให้เราเช็ค วิ่งไปเลย เหมือนจะเป็นวัดหรือเปล่า ดูดิเก่ามากเลย เราก็จะเจอกระจกครับ ไปโผล่มาอีกโลกหนึ่ง ไปแล้วครับ โลกนี้ โลกนี้ผีดุ โอเค คอยเช็คด้านหลัง อย่าให้มันจับเราได้นะ จุดไฟก่อน ขอแสงสว่างให้ผมหน่อย เปิดเช็คของในตู้ครับ ตอนนี้มันยังไม่มีอะไรมั้ง เหมือนเกมมันจะสอนเราอะใช่ไหม ไป โอเคครับ เมื่อเข้าไปทางนี้แล้ว เราก็น่าจะเจอกับผีหน้ากากแน่เลย หรือเปล่านะ โอ้โห หน้ากากเพียบครับ นี่เป็นหน้ากากผีญี่ปุ่น ตู้เปิดได้ไหม ไปหยิบกุญแจครับ นั่นไง มันเป็นมุกของเกมนี้ครับ กุญแจได้หล่นหายไปแล้ว แหม น่ากลัวเหลือเกิน เอ้อ แมว แมวเหมียว ไปไหนลูก ค่อยๆไปช้าๆนะลูก checkpoint ละ นี่ไงเสียงกระดิ่ง ที่คุ้นเคย นี่มันเสียงกระดิ่งที่คุ้นเคย มาแล้ว โอเคครับ มาย่องสิครับ เฮ้ยโอ้โหอยู่ข้างหน้าเลยนี่ว่ะ โอ้ มันอยู่ข้างหน้าเลย ตกใจเลยอ่ะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เราจะไม่ยอมแพ้ครับ เฮ้ยอะไรวะ ไม่ทำอะไรเลย มันดักข้างหน้าครับมันดักข้างหน้าต้องทำไง มันดักข้างหน้า ไปแล้วไปแล้วหันหลังหันหลังก่อนหันหลังก่อน ไปข้างหน้าให้โดนมันฆ่าแน่นอน ไปไปวิ่ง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  ไม่ห่างจากมันเลยนะ ไปไปไปเราเลี้ยง stamina รีบวิ่ง ไปเร็วไปเร็วไปเร็วโหมืดเหลือเกิน คือไม่มีไฟฉายนี่แทบมองอะไรไม่เห็นนะจริงๆจริงๆนะ ตายแล้ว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  ซ่อนตัวในเงามืด จะเห็นเราไหม มันไม่น่าเห็นเรานะ โอ้ยโอ้โห ปวดตับเลย มาดิมาดิ มาดิ ไปไปไป นี่แล้วมันเหมือนเขาวงกตเลยว่ะ ทางมันตันว่ะ เฮ้ยอยู่ไหนวะ ไปโยนประทัดโยนประทัด แปะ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 โอ้โห ไม่ไหวว่ะ โอ้ โอเคครับ กว่าผมจะจบเกมนี้ผมคงตายเป็นร้อย โอเคมาข้างหน้าไปด้านหลัง มาด้านหลังใช่ไหมลูก วิ่งครับวิ่ง ผมใส่เกียร์หมาครับ โอ้ไม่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 ทางตันทางตัน ก้มก่อนก้มก้มก่อน ปิดไฟหันหลัง ไม่สบตากับมัน มันคงไม่เห็นเรานะ อ่าได้ได้ผล ได้ไหม ใกล้แล้วใกล้แล้ว เออว่ะ พอเล่นระดับ challenge นี่มันยากจริงๆนะ ไปไปไปสวนสวน ทางที่มันมา ทางนั้นน่าจะเป็นทางที่ใช่นะ สำหรับความคิดผม ไปครับ วิ่ง ซ้ายขวาซ้ายซ้ายหรือขวาดี ไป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  ไม่ใช่ว่ะทางตันชิบหายแล้ว หายแล้ว โอ้โห เจ้า ไปไหนต่อดี วันนี้มีเหนื่อยครับ มันไปไหนแล้ววะ ข้างหน้านี้ใช่ไหม ใช่ทางนี้เหรอวะ เราตามแสงไฟไปดีกว่า ไปครับไป โอเคครับ ไปต่อครับ ไปต่อให้ไว ข้างหน้าใช่ไหม ไม่เสียงมันดังเรื่อยๆ ไปเร็ว หากุญแจให้เจอ กุญแจอยู่ไหน เฮ้ย เฮ้ย ใจเย็นใจเย็นลูก ใจเย็นลูก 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 เราล่อมันด้วยประทัด เราล่อมันด้วยประทัด โอ้ ตาย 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 ซ่อนในเงามืด มันจะเห็นเราไหม ฟังเสียงครับ ฟังเสียง ใกล้เข้ามาเรื่อย มันไม่น่าจะเห็นเรานะ ดูดิ เรายังไม่เห็นตัวเองเลย โอเคครับ มีแต่ต้องก้มครับ ตอนนี้วิ่งไม่ได้ ขาก้าวไม่ออก อยู่ข้างหน้า อยู่ข้างหน้านี่ว่ะ เฮ้ย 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 ข้างหน้าอยู่ข้างหลังวะ เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย โอ้โห โยน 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 <laughs> ตายครับ โอ้โห โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ